เล่นตัวอะไรดีวะเอียสักเกมไหม มิติสลึกเกอร์สเกอร์มานับอะไรนำกันวะ Dota Dota ทู แบบ Dota ทู โปรแท็กเกอร์เล่นงูพี่ทอยเล่นคนเอาไปเล่นเหรอวะทำไมคนเล่นเอเยอะจังนั่นน่ะสิโอ้เจอจักรแล้วว่ะแย่ละเจอแบบโคตรตัวแพ้ทางอ่ะเจอไอ้คอกเวิร์กอ่ะ
Let's roll. The earth moves unkind to me. Covering ground. Of course.
อุ้ยวงสวิงมึงไม่ถึงกูไอ้เปรต
Right. Here I come.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Aha. Exactly. I'm gonna go. Moving.
ไอ้คิวเพย์กูมันไม่ถึงวะ
Smash gold pieces. Move it. And let's shake things up. Huh. Stay grounded. Deny.
เหี้ยนี่เวอร์ดีวะ
It was your own damn fault. Yes, indeed.
มาหมดแล้ว
Covering ground. Moving. Let go. Oh, yes. Of course. Oh, yes.
แม่
Onward.
ทำไมกูต้องมาเจอ Clockwerk ด้วยวะเถอะไอ้เฮียฮีโร่ มีตั้งเยอะตั้งแยะ
Yes. The earth moves under my feet.
Very good. Let's shake things up. Base and down I go. Oh, yes. Don't keep that magnitude me. Yes. Forward. Tremble. Feel the earth move. Quite shake. Earth splinters my Let the earth. Right. Oh, yes. Denied.
มั่วซั่วชิบหาย
I'm gonna pound.
Nice.
Covering ground.
Dominating, I guess.
Ada. Forward. Ah! Not enough.
หวยเอ้ยชีวิต
Yes, indeed.
ไอ้เหี้ย
In one
Mega kill.
ฮีโนอัลติฮีโนเฟิร์สกิลโกโก้
One way to tame unruly beasts.
โดนปัดหนักหน้าแน่เลย อะไรทำให้มึงกระโดดเข้าไปหาจักในป่าวะ บึ้ม
Quick!
มึงไม่ตายแล้วกูนอนไม่หลับ
Here I come.
อ่ะตีกูเห็นบ่อยไอ้เหี้ยช็อตนี้แม่งเหี้ยจริงนะเว้ยเหี้ยอุตส่าห์หลบสับได้แล้วแม่งโคตร fucking แบก ไอ้เหี้ยคนจะซวยอะไรขนาดนั้นวะขึ้นบนเนินนั้นคาย่าชิ้นนี้เลยเหรอเวอร์ไปเปล่าคาย่าชิ้นนี้บิงไม่ต้องเหรอมึงออกตามโปรพี่คนไหนวะไม่ใช่บิงก่อนเหรออันตีซีดีมึงจะออกทำไมอ่ะ เหี้ยโดนแม่งหลอกอีกแล้วไอ้สัตว์
Let's moving.
มึงคิดยังไงล่ะวิ่งใส่กูไอ้ควาย งู โอ้ยนี่แม่ง อุ้ยอะไรอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยดูดดูดดูด ไอ้เหี้ยโดนดูดทำครัวอะไรไม่ได้เลยมึงเห็นปะ มึงอัพผิดมันต้องหนึ่งนำ รู้เรื่อง เหี้ยมันคำนวณวิพอดีอ่ะมึงว่าไงวะ
Your middle tower is defending itself.
ปึ้ม ปั๊มซัมเบ้พี่เต้ยพี่แม่งโคตรเท่ ไอ้เหี้ย ยากตรงไหนวะ
Of course.
ต้องออกอะไรต่อยาชาเหรอฮีโร่โคตรควายมึงไม่ดีๆแม่งร้องฮีโร่โคตรควาย
Moving.
เฮียนี่สิบห้ามิลโทเมนเตอร์ด้วยวะ ออกชาร์จโอเค เนี่ย เฮ้ยแล้วเฮียคอกไปไหนวะ <laughs> ปีก้าปีก้าไม่ละมึงไอ้ตัดโดนไอ้เฮียนี่ช็อตจนตาย
The time has come.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Which protects also requires protection. Next time, bring more. The earth.
กูต้องไม่อัพสองนำกูต้องอัพหนึ่งนำ หนึ่งสามใช่ปะ
二山，过山，过山。
กูได้ยินเสียงวาร์ปป่ะใครวาร์ปป่ะ นั่นไง เพื่อนช่วยไม่ได้ดิ โกเน็กไอ้เหี้ย ไอโอมเปล่าวะ ไอโอมมันอะ อุ้ยโหดีกูไม่บิ๊กไอโค นะท่าเยอะซะด้วย มึงในวันที่มึงคิดว่ามึงรอดอ่ะ มึงรอด เออ ไม่ลอยทำไมวะ
If you were a millennial, I'd say wait
เฮียไม่ไหวแล้วฟัดอือ โอ้โหมึงรอด เฮียดวงมึงแม่งยังไม่ถึงคาดว่ะ ฮีโร่มึงคือโกงอันดับสองรองจากเวทคิงมึงเวอร์มึงเวอร์ ออกอะไรต่อดีวะ เดี๋ยวกูไต่เขาไปดิสัตว์ โว้โว้โว้ เพื่อนตาย อ่างงอะดิ เฮียนี่งงอะดิ เฮียเอา เฮียพี่เต้ยแม่งโคตรผิวอะช็อตเนี้ย ฟึบฟับ บึมบ้ามซัมเบ้อะดูดิ เฮียเราได้ไงอะ บึ้มบัมบึ้งเป้ง ไอ้เฮีย เอาอะไรมาไหวไว้เฮีย แล้วกูซึมแล้วกูซ้ำ ซับดิฟว่ะเฮียนี่เรื่องจริงเลย เออจัด นีน่า แต่ว่าอะไรวะ เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องเซตมาในเมื่อกูแม่งเป็น Earthshaker ไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจ
Tremble.
อ่ะ เฮ้ย เหี้ยกูไต่เขาไม่ขึ้นว่ะไอ้สัตว์หนักเกิน ตายนะ
Killing spree.
หัวเอาอีกเหรอ เอาหัว ไอ้เหี้ยที่ยิง
Dominating performance. Double kill. They're unstoppable?
I am greatly moved.
จริงๆเล่นโอซีก็เก่งนะ
I come.
จักรน้อยมันไม่ได้ยอมแพ้นั่นน่ะ
Yes, indeed. Yes. Never gets old. Covering ground. Shape down. Yeah. Oh, yes.
โอซีเก่งแต่ว่ากระทาลอยก่อนดีกว่าเอาชัวร์
I thrive on your kind of chaos. Oh, yes. Covering ground.
Double kill.
No I.
แค่สองพันสี่โคตรเตียวตายไหมวะ
Yes.
Bottom tower is under attack. Dire structures are fortified.
Very good. Onward.
I'm not ready. Moving.
你没把他打死吗？
เฮ้ย โอ้โหยัดแม่ แพ้แล้วไอ้เหี้ย เล่นสนุกแต่ว่าแพ้ แม่งเจอจากกิโลแม่งไม่มี
Tower is under attack.
Right out of here. Let's roll.
Your middle tower is under attack.
Covering ground. Moving.
Killing spree. Double kill. Dominate good. More than two kills, but less than four kills. Mega kill. Ultra kill. They're unstoppable. Rampage. Please email me at gaben at valvesoftware dot com and let me know about your rampage.
Grant you this. Right.
เฮียมึงเวอร์ไปเปล่า เอ็นเลยเฮียเอ็นเลยเอ็นเลยเหม็นจัด ดีนะพวกแม่งมาตายทีละตัว
The enemy's middle tower
เฮ้ยกูรู้สึกว่าไอโคมันไม่แรงเลยวะ ทำไมวะเพื่อน
Structures fortified.
เกมนี้ดูสนุกดีครับคุณเต้ย ครับผม
The enemy's bottom tower is gone.
Has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
กูเองไอ้เหี้ยไม่จบสักทีเหี้ยเชงแม่งเพลินๆจัง
Dire structures are fortified.
แม่โรชานอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแม่งสู้ในไฟจากกิโลไอ้เหี้ยตากูจะบอดจัด
Owning.
ไม่ไหวเลยสัตว์เออเออไอ้เหี้ยเอ้ ย
If you were a millennial, I'd say wicked sick.
ตัวเซฟโนมานะ
Monster kill. Double kill.
No mana, no mana.
โอเคโอเคโอเคมึงไปรีเจนเถอะกูขอร้องไอ้เหี้ยเอสโพสอะไรเหรอครับเต้ยสองหรือสามอยากใส่ใจโพสสามครับโพสสามทำได้ดีมากเพื่อนต้องอัพสามเต็มกันหนึ่งเต็มถึงจะ skill creep เดียวตายเลนแตกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันฟาร์มไป
Pile more dirt on your graves. Right.
Killing spree. Double kill.
Let's roll.
โอ้โหเฮ้ยกูซื้อกระทาลอยมึงต่อมึงขายกูเท่าไหร่วะ
Denied.
มึงมึงหลายทีแล้วอะ
A dominating performance. Ownage.
ค่าตัวที่มันไม่มีประโยชน์อะเดี๋ยว
Let's shake things up.
เอาละรู้ทันแล้วไอ้สัตว์
There they go. Or not.
The earth moves under my feet.
นี่มันจะออกยูริไฟมาซัดกูคนแรกอะ
The enemy's Top tower
Roll.
brought to ruin.
Forward. Onward. Yes. Right. Here I come.
The enemy's top barracks crumbles.
Shake things up.
Dire structures are fortified.
Moving.
เจ็ดแม่มึงช่วยหลบสตันทีกูขอร้อง
The earth moves under my
บึ้ม เออ เออ
Oh, yes.
มึง มึง มึงสักทีไอ้ตัดมึงไม่มีตังค์หรอก ซื้อของมา โอ้โหร้องตัว easy เฮียตากูจะบอดจัด
Yes, indeed.
The enemy's top barracks has fallen.
Yes.
Another barrier falls.
Moving.
The enemy's
จริงๆเกมนี้ออก
barracks.
ออกไออากานิมมาดีนะ เพราะว่ากูได้กระโดดออกจากคอกของไอ้นั่นด้วย
Covering the
ได้เปล่าวะหรือมันก็ติดติดอยู่ดีวะ
Enemy's middle tower The enemy's middle tower passes into history.
I hate noob support มึงอะโลแพ้กูไม่ใช่หรือไง มันโลแพ้กูเปล่าวะ ใช่ตัวนี้เปล่าวะ ติดโดนดึงขากลางอากาศงั้นก็ต้อง บี เค บี โอ้ได้ ที เอ เฮียนี่กูงงมาก เออเช็คอย่างเอาเฮีย ที เอ เฮียเกมแม่งมีปัญหาละโอเคโอเค น่าจะพักแล้วแชท ถ้าไม่เดียสไม่ค่อยออกอ่ะนิ่มครับ ผมลอกตามนี้นะครับ